อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมา
รีวิว iPhone 13
Pro
ทางเลยตัดเข้า
โอเค เรื่องแรกเลยที่อยากจะพูดก็คือเรื่องการใส่เคส
โอเค
ไม่ได้จะบอกว่าดีหรือไม่ดีกับการใส่เคสนะแต่ว่า
อืม
iPhone 13 Pro เครื่องนี้ใช้มาแล้วประมาณ 13 วัน
อืม
14 วัน ไม่ได้ใส่เคส
อืม
ไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ
ต่างกันเลยอันนี้ใช้มาระยะเวลาเท่ากันใส่เคสติดฟิล์ม
อ่าฮะ <laughs> ต้องมีสปอนเซอร์ฟิล์มเข้าด้วยวะเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เออ ไม่ได้ใส่เคส ไม่ได้ติดฟิล์ม เนี่ยอ่ะพงลองดูดิ ไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยที่เป็นรอยแบบ
มันมีรอยขนแมวอ่ะ
มันมีอาจจะมีนิดนึงใช่ป่ะกับรอยนิ้วมือแต่ว่ารอยที่เป็นแบบ
กับรอยนิ้วมือ
อ่ะพูดจริงๆเนี่ยคิดว่านะ
อืม
ถ้าไปขายอ่ะ
อืม
ก็ขายได้เหมือนกับ ของที่ใส่เคสมา
ใช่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 
คือไม่ได้รู้สึกไม่ได้มีอะไรเลย
แต่ใช้ถ้าใช้ไปนานมากๆพอขนรอยขนแมวเยอะอันนี้มันจะชัด
ใช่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  แต่เรื่องหนึ่งก็คือทุกคนที่เคยดูเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วทอมเคยบอกในวิดีโอแกะกล่องแล้วด้วยว่าเป็นคนใช้โทรศัพท์ไม่ชอบใส่เคส
อืม
แต่ความรู้สึกที่เปลี่ยนจาก iPhone 11 มาเป็น iPhone 13 Pro เนี่ยไม่ใส่เคสเหมือนกัน
อืม
แต่มีความรู้สึกว่าเวลาที่ใช้ iPhone 13 Pro เนี่ย ต้อง เขาเรียกว่าอะไรเดียต้องถนอมมันมากขึ้นน่ะ
อืม
คือเวลาวางหรือว่าเวลาอะไรเงี้ย
อืม
มีความรู้สึกว่าอยากจะถนอมมันมากขึ้น เรื่องหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าด้วย ขอบที่มันแบบเงาเงา
อืม
มันดูแบบแพงขึ้น
ใช่ใช่ใช่แล้วก็สีข้างหลังอ่ะ
อ่า อ่า
มันสวยมากเลยอ่ะ
มันสวยมาก
คือมันกึ่งด้านกึ่งเงาแต่มันแบบมันสวยมาก
เออ คือมันดูเป็นของที่มันเหมือนต้องทนุถนอมขึ้นมามากขึ้น แล้วก็น้ำหนัก
ๆเหมือนเมียเหมือนเมีย
ประมาณนั้น เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนเป็นแฟนที่ทนุถนอมกว่า
อ๋อต้องเป็นแฟนแต่ตอนเป็นเมียไม่เท่าไหร่
เออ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 มาแล้วมาแล้ว <laughs> แล้วก็ด้วยน้ำหนักที่มันมากขึ้นใช่ป่ะ
อ่ะ
พอเวลาวางเนี่ย เรามีความรู้สึกว่ามันต้องวางแบบทนุถนอมมากกว่าเดิม
อาจจะมาวางแบบอย่างนี้อย่างนี้ไม่ดีไม่ดี
ไม่ได้ติดฟิล์มแล้วสาวทำได้เลยนะ
นอกจากติดฟิล์ม เคสขอบยังเกยด้วย
<laughs> มีขอบด้วยนะฮะ
มัน จอเลยไม่เคยแตกไงใช้โทรศัพท์มา
อืมอืมอืม
ไม่เคยจอแตกสักรุ่นเลยนะ
เออเออ
ตั้งแต่โทรศัพท์เครื่องแรกยันเครื่องนี้เพราะว่าเวลาใส่เคสก็คือจะให้
ไม่มีจอแตกนะครับ แต่มีหายบนแท็กซี่ครับผม
อันนี้บ่อย <laughs> เอาจริงลืมโทรศัพท์ไว้บนแท็กซี่วัน3-4รอบ
<laughs> เอออ่ะเปรียบเทียบหน้าจอของ iPhone 13 Pro กับ 13 ขอบจอ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าแตกต่างกันเลย เดี๋ยวนี้ใช่ไหมขนาดเท่ากันเลยขอบจอ
หมายถึง ใช่ใช่ใช่
เท่ากันเด๊ะๆเลย
ใช่เท่ากัน
เออแล้วจะมาตั้งทำไมเนี่ย เราก็ไม่ได้ตั้งให้เขาดูด้วยนะ <laughs> ดูเอง
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็ใช้จินตนาการได้อ่า
เออเออเอออ่ะเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลย เท่ากันเลยทุกอย่าง
อืม
ก็คือเดี๋ยวนี้มันก็เป็นจอ OLED เหมือนกันแล้วใช่ไหมคิดว่าจอของ
อืม
13 Pro นี่น่าจะเป็นจอที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้แต่เหมือนสีมันสดกว่าหน่อยนึงนะ
ใช่ใช่ความ
เพราะว่าความสว่างมันเยอะกว่า
ความสว่างมันเยอะกว่าอันไอเรื่องความสว่างเนี่ยแตกต่างกันชัดค่อนข้างชัดเจนแต่ว่าตัวขอบ
อืม แต่โปรโมชั่นน่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าต่างอ่ะ
เออ ใช่ คือเท่าที่ใช้มาเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าตั้งแต่ใช้
ไม่ต่าง อืม
iPhone มาเนี่ยยังไม่เคยเล่นเกมเลยสักเกม เป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นเกมเนาะ
อืม
สำหรับคนที่ใช้งานแบบทอมเนี่ย พูดจริงติ่งด้านบน notch ด้านบน
อืม
ก็ไม่เคยรู้สึกเลยว่ามันเล็กกว่าแต่ก่อนเพราะว่าแต่ก่อนก็คือใช้ไปสักพักแล้วมันก็ชิน
คือ
ถามว่ามันเล็กกว่าไหมมันเล็กกว่าใช่แต่ว่าไม่ได้รู้สึกไง
ไม่รู้สึกเพราะว่าเวลาใช้อ่ะ
เออ
ไม่เคยมองขึ้นไปถึงติ่งอยู่แล้ว
คือก็รู้ว่ามันมีอยู่ตรงนั้นอ่ะก็ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรกับมัน
เออ เอาจริงเวลาสแกนหน้าเรายังไม่มองติ่งเลย
ใช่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 เราก็มองที่หน้าจอ
ใช่ป่ะเราก็มองแอปมองอย่างอื่นเออ
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโปรโมชั่นที่พงบอกเมื่อกี้
อืม
ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแตกต่างจาก iPhone เครื่องเดิม
คือพงเป็นคนที่ใช้ iPad Pro ที่มีโปรโมชั่นน่ะตั้งแต่รุ่นแรกที่เขาใส่มา
อืม อืมอืมอืม
แล้วตอนนั้นก็ใช้ iPhone คู่กันมาตลอดใช่ไหม
อืม
ไม่เคยรู้สึกว่า need บน iPhone เลย
อืม
เพราะว่าคือบน iPad เราเห็นแต่พอมา
ด้วยขนาด
ใช่แล้วพอ
ด้วยการเขียน
เรามาใช้ iPad ที่ไม่มีโปรโมชั่น
อ่าฮะ
เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย มันช้าลงแต่พอมาอยู่บน
อืม
iPhone อ่ะ ไม่เห็นจำเป็นเลยอ่ะ
ใช่
เราไม่เคยรู้สึกเลยว่าบน iPhone อ่ะมันแบบมันไม่ได้ลื่นเท่า iPad Pro
อ่า แต่คือเวลาดูคอนเทนต์เวลาดูคลิป
อืม
YouTube อะไรอย่างเงี้ยอ่ะสวยสวยกว่าเดิม
อืม อืม
ดู HDR ดูอะไรเงี้ยก็คือตามสเปคเลยอ่ะ
แล้วถ้าดูรูปเมีย
ถ้าดูรูปเมียเมื่อ8ปีที่แล้วเมื่อกี้สวยเลย <laughs> เออสวยมากเลยเดี๋ยวขึ้นมาเด้งมาให้ดูนะฮะ ก็ ประมาณนั้นถ้าเสพคอนเทนต์โอเค
อ่า
ข้อต่อไปก็คือเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะ โอเคอยากจะพูดถึง iOS นิดนึง
อืม
เป็นคนที่ใช้ทั้ง iOS ทั้ง Android อยู่แล้วใช่ไหมแต่พอเวลากลับมาใช้
อืม
iOS เนี่ยรู้สึกมันเหมือนแบบ มันได้กลับมาอยู่บ้านอะทุกอย่างมันลงตัว
อืมอืม
มันเนียนไปหมดทุกอย่างมันจากตรงนั้นไปตรงนี้อาจจะเป็นด้วยความเคยชินเพราะว่าเปลี่ยนไปใช้
อืม
iPhone 11 เป็นเครื่องหลักมาประมาณเกือบ2ปี
อืม
มันก็เลยชินแต่ว่าก็ใช้ Android ด้วยอยู่ตลอด
อืม
แต่มันจะมีความอะไรเล็กๆน้อยๆบางอย่างนี่ไม่ได้พูดถึงความเสถียรนะ ไม่ได้พูดถึงความเสถียรเลยแต่ว่าพูดถึงอะไรเล็กๆน้อยๆบางอย่างที่รู้สึกว่าพอใช้ iPhone แล้วมันเหมือนแบบเราอยู่ในบ้านของตัวเองอะ ถ้าแบบเตะสนามเตะบอลก็เหมือนเตะสนามเหย้าอะ
จริงๆเนี่ยพี่เคยสังเกตว่าเวลาเราดึง Control Center ลงมา
เออ
อย่างเวลาลดแสงจอ
เออ
รูปพระอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนนะ
เออเออใช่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 
เห็นป่ะ อย่างลำโพงก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน
เออ
เห็นป่ะ
เออเออเออ
เป็นเกือบทุกไอคอนเลยนะ
เออ
เออจริงๆมันเป็นรายละเอียดเล็กๆที่แบบ เฮ้ยโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นไม่ค่อยทำกัน
ใช่ แต่ว่าเครื่องคิดเลขก็ยังทำใส่ iPad ไม่ได้อยู่ดี
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ประมาณนั้นเนาะ แอปหนึ่งเลยที่ Android มีปัญหา
อืม
ก็คือ YouTube Studio
อืม
อาจจะ Android เครื่องอื่นอาจไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่า Google Pixel เนี่ยมีปัญหากับ YouTube Studio มากๆ
iOS ก็มีปัญหา
จริงเหรอ
ก็คอมเมนต์บางทีก็มาไม่มาอ่านไม่จะอ่านไม่เจอบ้างไม่มาบ้าง
เออ ไอเรื่องคอมเมนต์ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าของ Pixel เนี่ยใช้อยู่ดีๆเด้งเด้งตลอด เด้งแบบคือเด้งเด้งตลอดแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมใช้กั
อืม
บ
YouTube Studio ใช่ไหม
YouTube Studio
ส่วน Facebook Business
เออ
บน iOS แม่งห่วย
กูเลิกใช้ไปแล้วครับ Facebook Business เนี่ย
แม่งห่วยมาก
มีเรื่องอะไรอีกอะกล้อง ตอนที่ถ่ายรูปครั้งแรกเนี่ย แล้วถ่ายออกมาเนี่ย
อืม
ถึงขนาดส่ง message มาหาพงเลยว่า เฮ้ยพงแม่งดีว่ะ
เออมันดีมันดี
เออ คือแบบ เออ เป็นครั้งแรกที่เปลี่ยนมาใช้ iPhone แล้วรู้สึกว่ากล้องมันดี
อืม
ตอนที่เปลี่ยนมาใช้ 11 เนี่ย ทั้งที่ 11 จริง ๆ แล้วกล้องตัวหลักก็เป็นตัวเดียวกับ 11 Pro
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
ก็
12กับ12 Pro ก็กล้องหลักเดียวกัน
เออ
อ่ะแต่13 13 Pro กล้องหลักคนละตัวละ
ใช่ สิ่งที่ Apple ทำได้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่มีกล้องหลาย ๆ ตัวเนี่ย
อืม
มีการรักษาโทนสีของแต่ละกล้องได้ดีใกล้เคียงกัน
เกือบเพราะว่ามือถือ
เออ
Android บางตัวเขาใช้เซ็นเซอร์เดียวกันเลย
โอเค ถ้าอย่าง นั้นก็
white balance มันเลยก็เลยแบบใกล้กันมากๆซึ่งอันเนี้ยอยากให้
มันก็ไปวัดกันที่ชิ้นเลนส์อย่างเดียว
Apple ทำเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
อืม
โอเค จริง ๆ แล้วมัน 12 เท่าเดิมใช่ป่ะ 12 เมกะพิกเซลเท่าเดิม
ใช่ 12 เมกะพิกเซลเท่าเดิม
แต่ว่าค่ารูรับแสงมันกว้างขึ้นใช่ไหมก็รับแสงได้มากขึ้น
ใช่เปลี่ยนเซ็นเซอร์เปลี่ยนค่ารูรับแสง
เมื่อกี้เราลองถ่าย 2 เครื่องเนี้ยเทียบกันเราก็เห็นว่าภาพมันค่อนข้างแตกต่างกัน
อืม โอ้ชัดอะ
เออ
ชัดเลย
ใช่ ทั้งไม่ว่าจะเป็นภาพจากกล้องหลักหรือว่าภาพ จากกล้อง tele
ultra wide เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่มีเด้
ต่างไงเพราะมันไม่มีไง
เฮ้ย
<laughs> เออกล้อง ultra wide
คุณ บูลลี่โทรศัพท์ผมเหรอครับ
เฮ้ยมันไม่มีส่วนวิดีโอเอา iPhone เนี่ยไปถ่ายวิดีโอทริปหนึ่งมาทั้งวันเลย
อืม อืมก็ถ้าเกิดใครอยากดูเข้าไปดูได้นะคือจริงๆไม่ได้ดูให้ดูเนื้อหาก็ได้แต่ว่าเข้าไปดูว่าจริงๆอ่ะ
เออ <laughs> ไม่ต้องดูเนื้อหาก็ได้
มันโอเค เออไม่ต้องดูเนื้อหาหรอกเข้าไปดูว่าเฮ้ยมันใช้งานได้โอเคนะ
แต่ว่ามันไม่โอเคอยู่อย่างเดียวเลย
คือ
ถ่ายกูออกมาโคตรอ้วนเลย
อันนั้นไม่ใช่คน ไม่แล้วพงเป็นคนตัดใช่ป่ะ
เออ
มันทำสีง่ายมาก
เออ
แทบจะไม่ได้ทำนิดเดียวอ่ะแล้วมันก็จบมันลงตัวเลยเออมันง่าย
เออ ถ่ายธรรมดาแล้วถ่ายมาเป็น HDR ธรรมดาใช่ป่ะ
มันเป็น HDR ของมันคือ Dolby Vision อยู่แล้ว
ก็คือเป็น Dolby Vision ธรรมดาใช่ป่ะ
ใช่ก็คือก็ถ้าเป็นคนไม่เคยตัดอะไรเงี้ย
อืม
ก็อาจจะต้องคลิกเพิ่ม 2-3 ครั้งแต่ว่าพอทำแล้วอ่ะ
เออ
ทำสีง่ายมากแล้วสีก็สวยด้วย
เออ ใช่ ก็เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้เข้าไปดูกัน
อืม
ว่าเป็นยังไง อ๋อ แล้วก็ในคลิปนั้นน่ะส่วนใหญ่ใช้กล้อง Ultra Wide ถ่ายด้วยนะ
ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่ป่ะ เออ
เออ
ก็ยังออกมาดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเลยโอเคเลย
แล้วก็ด้วยอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดเกี่ยวกับวิดีโอ
Cinematic Mode
Cinematic Mode เป็นไงบ้างพง
ผมชอบ
เออ
แต่ติดแค่อย่างเดียวก็คือมันยังได้แค่ Full HD ใช่ไหมอ่ะคือ
อืม
จริงๆหลายๆคนมองว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆสีแสงมันดีมาก
อืม อืม อืม
แล้วมันก็ฉลาดมาก
อืม
ในการเลือกจุดโฟกัสเนี่ยมันฉลาดมาก
เออ
แล้วถ้าเกิดมันเลือกไม่ถูกเนี่ยเราเอานิ้วแตะหน้าจอเนี่ยมันก็เปลี่ยนจุดโฟกัสให้
อืม
เมื่อมันฉลาด
เออ
แล้วก็ยังมา edit ทีหลังได้ด้วยนะ
เออ
เออดีดีดี
ดีดีดีก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีถึงจะติดอยู่ที่ Full HD
อืม
แต่ทุกเจ้าที่มีออกมาฟีเจอร์ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยก็มีอยู่ที่
อืม
Full HD หมดเพราะว่าเข้าใจว่ามันต้องใช้พื้นที่ของเซ็นเซอร์ในการเอามารวมกันหรือว่ามาอะไรสักอย่างแล้วประมวลผลถ้าเป็น
อืมอืม
4K อาจจะไม่เนียนเท่านี้ 1 2คืออาจจะไม่ดีเท่านี้ไม่เร็วเท่านี้ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ แล้วก็เจ้าอื่นน่ะ
อืม
จะทำได้แค่โฟกัสหน้าเลยอย่างอื่นทิ้ง
ใช่
มันจะเลือกโฟกัสอย่างอื่นไม่ได้ไงถ้าเลือกโฟกัสที่อื่นก็คือมันจะชัดทั้งหมดเลย
เออ เออ
แต่อันเนี้ยมันทำได้มากกว่าเจ้าอื่น
ใช่ ก็ถือว่าดีแล้วก็ Apple ProRes นะครับมี1คอมเมนต์ในวิดีโอแกะกล่องที่มีคนมาพูดว่าพอเขาออกฟีเจอร์
ๆอืม
Pro มาคนที่ไม่ Pro ก็มาบ่น
อืม
คือมันไม่ใช่อ่ะคือจะบอกว่าสาเหตุที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับการใช้ Apple ProRes ก็คือข้อแรกเนี่ย Apple ProRes เนี่ยอย่างที่บอกไว้ในคลิปแกะกล่องว่ามันก็คือ format ที่เป็นมิตรกับการ
ตัดต่อ
ตัดต่อเป็นมิตรในที่นี้ก็คือเวลาที่จริงๆแล้วเวลาที่เราใช้ Final Cut Pro เนี่ย
อืม
เวลาเราถ่ายวิดีโอมาเนี่ยจะมาเป็น MP4 จะมาเป็นMOV หรือจะมาอะไรก็ตามเนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยพอมันเอาเข้าไปใน
เป็น HEVC อะไรก็ได้
Final Cut Pro เนี่ย เราก็ตัว Final Cut Pro เนี่ยมันก็จะ convert พวกเนี้ยไปเป็น Apple ProRes
อืม อืม
ใช่ป่ะเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ตัดต่อแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่เราถ่าย Apple ProRes จากในมือถือเลยเนี่ยก็คือมันไม่ต้องเอาไป
อืมอืม
convert อีกทีมันไม่ต้องไปแปลงแล้วใช่ป่ะ
ไม่ต้องแปลงแล้ว อืม
ซึ่งมันทำให้ คอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานง่ายขึ้น
ใช่เพราะว่าไอ้พวก MP4 H264 H265 มันคือ
เออ
compress บีบอัดเข้ามาแล้วไงแต่
อืม อืม
ProRes เนี่ยมันจะบีบอัดน้อยกว่าใช่
บีบอัดน้อยกว่า ถามว่ามันจำเป็นสำหรับผู้ใช้งานปกติไหมอะไรเงี้ยคือ
อืม
พูดจริงมันไม่มีความจำเป็นเลยเนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้มีความจำเป็น
แล้วมันเป็น Apple ProRes มันไม่ได้เป็น Apple ProRes RAW
ใช่ใช่
ซึ่งมันก็ไม่ได้ว่าจะเกรดได้เท่ากันขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เหมือนนี่ไงเหมือน Dolby Vision น่ะก็คือคนทั่วๆไปอ่ะ ก็คงจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่
ก็คือ Dolby Vision เนี่ยถ้าเกิดเราถ่ายบน iPhone แล้วส่งมาให้เพื่อนที่ดูบน
อืม
iPhone เห็นนะ
ก็จะดูเป็นจืดๆขาวๆ
ไม่ถ้าส่งมาให้เพื่อนที่ใช้ iPhone
อ๋อถ้าเป็น iPhone ด้วยกันน่ะได้แต่ว่าถ้าเกิดโพสต์ลงโซเชียล
มันก็จะสวยไง
plain ๆเลยอ่ะมันก็จะจืดๆขาวๆใช่ใช่เพราะว่าแอปมันแสดงผล
อ่า อ๋อเหรอมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ อ๋อ
HDR ไม่ได้ไง
อ๋อ
พวก Facebook พวก Instagram อ่ะ
อ๋อโอเค
มันแสดงผล HDR ไม่ได้มันก็จะจืดๆมา
นั่นแหละ ก็ลองถ่ายถามว่ามีความแตกต่างไหมเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันใน B-roll ว่า
อืม
ถ่ายออกมาแล้วมีความแตกต่างเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ถามว่าจำเป็นไหมก็ยังคิดอยู่ดีว่ามันไม่จำเป็น
คือถ้ามีแล้วใช้เป็นอ่ะดีนะแต่ถ้าเกิดว่ามีแล้ว
อืม
แบบว่าไม่ได้เป็นคนที่ถ่ายวิดีโอบ่อยๆอ่ะ
เออ
มันก็ไม่ได้จำเป็นเลยอ่ะ
ใช่ อีกเรื่องหนึ่งที่คือเรื่องที่ประทับใจใน iPhone รุ่นเนี้ยมีอยู่ด้วยกัน ก็คือ 3 เรื่อง
อืม
ใช่ป่ะซึ่งจริงๆมันก็คือเรื่องใหม่ทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
ก็คือหน้าจอที่เวลาใช้เสพคอนเทนต์
อืม
ถือว่าทำได้ดีพวก HDR พวกอะไรเงี้ย2ก็คือกล้องทำได้ดี
อืม อืม
3และเป็นเรื่องที่ประทับใจมากที่สุดก็คือแบตเตอรี่
อ๋อนึกว่าติ่ง
ติ่งบน MacBook เหรอ
<laughs> เอ้ยแต่แบตเตอรี่ดีจริง
โอ้โหแบตเตอรี่เนี่ยคือ
happy สุด
ถ่ายวิดีโอ 4K เป็นชั่วโมงอะ
ๆอืม
ยังไม่หมดยังใช้งานต่อได้จนหมดวัน
พง happy แบตของ iPhone ตั้งแต่ 11 Pro อ่ะตอนที่พงซื้ออ่ะ
อืม
ตอนนั้นที่ซื้อ 11 Pro เพราะว่าแบตมันยาวกว่า
เออ
อ่ะพอมา 12 Pro ก็
แต่เครื่องมันเท่ากันแต่แบตมันยาวกว่า
เออใช่ เอ้ยหมายถึงว่าใช้งานได้ยาวกว่าเลย
อ๋อโอเค
เออต้องมาแก้อีกโอ้
<laughs>
คนดูเขาก็เข้าใจ
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> เออ ก็แต่ว่า 12 Pro เราก็ยังซื้อเพราะว่าแบตเตอรี่มันใช้งานได้ยาวกว่า
เออ
แต่พอมาเป็น 13 เนี่ยรู้สึกว่า 13 ธรรมดามันใช้งานได้ยาวกว่า 12 Pro แล้วหรือขั้นแย่สุดคือมันเท่ากันเราก็เลยรู้สึกว่า
อีกอย่างหนึ่งก็คือมึงไม่ได้ออกจากบ้านเลย
เรา เฮ้ยไม่ออกจากบ้านก็ยังต้องชาร์จนะครับ
<laughs> อ่ะโอเค
แต่ว่าพอเป็น 13 อ่ะเรารู้สึกว่าเราแบตเตอรี่ happy แล้วไม่ต้องไป
อืม
13 Pro แล้วเราอยากได้เครื่องที่มันเบามากกว่า
เออ
ไม่อยากใช้เครื่องหนักๆละ
ส่วนของ เออมันหนักกว่าแต่ว่าอย่างที่พูดไว้ใน
แต่มัน solid มากนะมันรู้สึกว่า solid มาก
ใช่มันเป็นความหนักที่หนักด้วยคุณภาพอ่ะเดี๋ยวคนฟังก็จะหาว่าอวย
ๆอุ๊ยแต่ว่าพอถืออย่างเงี้ย พอแบบทิ้งลงมา
เออ
หนักนะ
หนักเหรอ คือพี่อะรู้สึก
อ่ะ
ไม่อันนี้มันรู้อยู่แล้วเพราะว่าเครื่องเก่ามันก็ เออแต่ว่ามันหนักแบบที่
รู้สึกว่ามันแน่นอ่ะมันแน่นอ่ะ
รู้สึกโอเค เออมันแน่นอ๋อแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ติดไว้นะครับก็คือไอตัวเนี้ย ปุ่ม mute switch อะไรเนี่ยเออปิดเสียงอ่ะ
อ่ะ อ่า
ไอไม่เคยขยับเองเลยตอนใช้ iPhone 11 เนี่ยปิดเองเปิดปิดเองตลอด
อืม อ่ะเหรอ
อันนี้อยู่นิ่ง
แต่ว่า มันเป็นสิ่งเดียวของ iPhone ที่ไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่รุ่นแรกถึงตอนนี้เลยนะ
ไม่แต่ว่าแต่ก่อนตอนที่เป็น 11
เข้าใจเข้าใจ
มันอาจจะต่างกันนิดหน่อยอะไรเงี้ย
แต่ไม่แต่หมายความว่าดีไซน์หรือว่าทุกอย่างฟังก์ชันทั้งหมดมันเป็นอย่างเดียวของ
อ่า ใช่ใช่
iPhone ที่ไม่เคยเปลี่ยนตำแหน่ง
ไม่เปลี่ยนเลยใช่ป่ะ
ใช่ไม่เปลี่ยนตำแหน่งเลยปุ่ม
อ่า
power ไม่แน่ใจว่าเคยเปลี่ยนไหมเอ้ยไม่ใช่ปุ่ม power ปุ่ม volume อ่ะไม่แน่ใจว่าเคยเปลี่ยนไหมแต่ไอ้สวิตช์เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลยแล้วก็ยังมีขีดสีส้ม
อ่า เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกๆครั้ง
อืมอืม ก็นั่นแหละ ถ้าเกิดสำหรับคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วเนี่ยอาจจะคิดว่าเราอวย iPhone เหลือเกินในคลิปนี้นะครับ ก็ อวยอะครับ เพราะว่า
มันดี
มันดี
จริงๆ Android หลายๆอันที่เราชอบเราก็อวยนะแต่เราอวยเพราะว่ามันดีไง
เออ ใช่ใช่ถามว่าทำไมเราต้องอวยเพราะมันดีก็คือเพราะเรารู้สึกว่ามันดีจริงๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าสำหรับเราที่ใช้โทรศัพท์แบบเนี้ย
อืม
การ ลงทุนกับ iPhone ที่เราใช้ได้2ปี3ปี
อืม อืม
เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับเรา
อืม
แต่ย้อนกลับมาอีกนิดนึงถามว่าทำไมเราถึงอวยว่ามันดีเพราะมันก็สมควรจะเป็นของดีอยู่แล้วป่าวะโทรศัพท์มือถือราคา 39,000 ถึง 40,000 เนี่ย
เอาแต่มันไม่แถมอะแดปเตอร์ไง
ก็ไม่แต่หมายถึงว่าก็นั่นแหละมันยิ่งแบบตัดต้นทุนเข้าไปอีกอ่ะ
ไม่หาเรื่องด่าอยู่หาเรื่องด่าอยู่
อ๋อหาเรื่องด่าอยู่เหรอคือมันก็สมควรจะดีอยู่แล้วไงถ้าเกิดว่าโทรศัพท์มือถือออกมาที่ระดับราคานี้แล้วมันไม่ดีอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็ไม่ควรจะ
ใช่ใช่ไม่ควรจะราคานี้
ราคานี้อ่ะ ถ้าโดยเฉพาะพูดถึงโปรเนี่ยนะ
อืม
ยิ่งแบบผมแพงเลยเว้ยเริ่มต้นที่ 39,900 เนี่ย
คือแต่ต้องยอมรับว่าปีนี้ค่าเงินไทยมันอ่อน ราคาที่ไทยมันก็เลยแพงกว่าที่อเมริกา
ค่าเงินไทยมันอ่อนเพราะอะไรเรามาคุยกันได้ที่คอมเมนต์นะครับผม โอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึง13ธรรมดาเงี้ย
อ่ะ
13มินิเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ
25,000ตัวนี้เริ่มต้นที่30,000อืม
ถ้าไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นน่ะ
อืม
ก็ ต้องถือว่ามันก็มีหลายๆมันก็มี Android หลายๆรุ่นที่ราคาไม่ได้ต่างจากนี้เท่าไหร่เลยนะ
ใช่จริงๆ13เนี่ยถ้าเกิดถามว่าถามพงว่าพงอยากได้อะไรในตัวเนี้ยมากขึ้นนะมี2อย่างอย่างแรกคืออยากให้เซ็นเซอร์เลนส์ ultra wide อ่ะ
อ่าฮะ
มันเป็นตัวเดียวกับเซ็นเซอร์กล้องหลัก
โอเค
แล้วก็อีกอย่างนึงคืออยากได้ tele เลนส์ tele แหละ
โอเค
แต่ว่า
พงอยากได้ television นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่า
ฮ่า ให้ยา <laughs> ติดมาให้ยา
หรือจะเป็น Telecaster อ่ะ
Teleprompter
telescope เอา teleprompter
Taylor Swift
วันนี้ทำไมพี่พงษ์พูดจาสุภาพจังเลยครับ
เป็นคนสุภาพอยู่แล้วครับ
ให้ผมพูดกูพูดมึงอยู่คนเดียวเลยครับ
เป็นคนสุภาพอยู่แล้วครับ
อ่ะถามว่ามัน ไม่บอกใครบ้างไหม ก็มันก็ไม่ได้บอกกับทุกคนน่ะคนที่ชอบ Android มันก็ยังมีอยู่อ่ะ
ก็คนที่ไม่ชอบ iOS ก็คือคนที่ไม่ชอบ iOS อ่ะเพราะว่ามันอาจจะด้วยความอึดอัดที่ไม่อิสระทำไอ้นู่นยากทำไอ้นี่ยากอ่านไฟล์ยากเอาไฟล์ออกยากหาสายชาร์จยากอะไรก็ว่าไป
พูดเรื่องนี้อีกนิดนึงก็ได้ ที่ส่วนตัวมีความรู้สึกว่า iPhone มันใช้แล้วง่ายก็เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ device เครื่องเดียว
อืม
เรามี iPhone ไว้ใช้แบบ basic function ของโทรศัพท์มือถือ
อืม
เรามี iPad ไว้ใช้
ไม่ใช่อ่านนู่นอ่านนี่
iPad อ่านวิกิพีเดียดูหนังดูเงี้ยเรามีทีวีเอาไว้ดู
อ่าอ่า
Netflix หรืออะไรก็ตามใช่ปะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามี
อืมอืม
device เดียวเพราะฉะนั้น กับการใช้งานของบางคนที่ใช้ device หนึ่งเป็น device หลักเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะมีข้อจำกัดมากกว่า
ใช่ใช่ใช่
ที่เราใช้ก็ประมาณนั้นแหละก็ถือว่าเป็นมือถือที่
ที่น่าใช้น่าใช้
ซื้อมาใช้ น่าใช้ เดี๋ยวตอนไปเราก็คลิปต่อไปก็ที่จะมี iPhone มาฟีเจอร์อีกก็คงจะเป็น เปรียบเทียบกับ Pixel 6
อ๋อ
Pro นะฮะ
นึกว่าจะเอา Pixel 3มาเปรียบเทียบ
เฮ้ยไม่ใช่นะคือ หรือเราจะไปซื้อเครื่องใหม่ iPhone 13 Pro Max มาเปรียบเทียบกับ Pixel
อย่าเลย
เอาโอเค เดี๋ยวบอกไว้ก่อนละกันนิดนึงว่าทำไมทอมถึงซื้อ Pixel 6 Pro คือ Pixel ไม่ใช่
เงินเหลือ
คือ Pixel 6 กับ Pixel 6 Pro เนี่ย เข้าไปดูสเปคมันแล้วนะหน้าจอมันต่างกันใช่ป่ะ
อ่า
ก็คือถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น
อืม
6.3 หรือ 6.4 นิ้วเนี่ยแหละกับ
อืม
6.7 นิ้ว
อืม
แต่ Pixel 6 Pro น้ำหนักมากกว่า Pixel 6 แค่ 3 กรัม
โอ้
ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่คือใกล้กันมาก
เขาลืมใส่แบตเตอรี่มาให้เปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน นั่นคือสาเหตุที่ไม่ใช่
เปล่าพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด
<laughs> อาจจะพิมพ์ผิด แต่นั่นคือสาเหตุที่
ยอมใช้เครื่องใหญ่ได้
ยอมใช้เครื่องใหญ่ได้ เพราะส่วนตัวไม่ได้มีปัญหากับการใช้เครื่องใหญ่
แต่มีปัญหากับน้ำหนัก
ใช่ มีปัญหากับน้ำหนัก ก็เดี๋ยวไว้รอดูกันแล้วกันนะครับ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน
โอเค
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยครับ
ครับผม แต่ถ้าเกิด subscribe อยู่แล้วก็ไม่ต้องเอาออกนะครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ